เอาเฮ้ย อ้าว สวัสดีคุณผู้ชมครับ <laughs> เปิดคลิปได้ทุเรศมากเลยแล้วคือ แบบ มันมันเกิดผมอะคุณผู้ชม คือมันมันเกิดผมมันนี่ คือไม่มีอะไรจะพูดมากหรอกนะคลิปนี้ผมจะตัดสดแล้วผมจะลงแม่งตอนนี้เลยคือแบบเที่ยงคืนแล้ว คือความจริงผมจะอัด ตั้งแต่แบบเขาดาวไล่ๆมาเรื่อยๆแต่คือมัน ไม่ดีกว่านะครับคือผม มัวตัด รูปอยู่เอาจะเอาไปลงเฟซนะครับก็คือหนวดผมแม่งยาวเลยโอเคนะครับ ก็คือมาวันเกิดแค่นั้นแหละโอเคเดี๋ยวผมมา Happy Birthday ตัวเองแล้วกันเหงาๆไป ไม่มีเค้ก โอเค Happy birthday to you Happy birthday to you เขียนลูก มาร้องหน้ากระจก อย่างหน้ากู ไม่น่าทำเลย เขาบอกว่าห้ามทำเนาะผมร้องตรงไหนดีวะ นี่แล้วกัน Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ผมเป็นร้องหน้ากระจกผมจะเป็นอะไรบ่วะ เนี่ยผมร้องตรงเนี้ย นั่งตรงเนี้ย